อ้าว เจ้า ไสว่าซื้อรถ ไสว่าซื้อรถก็คือโผล่มาฮอดพี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หนุ่มๆ จักโมงแล้ววะ บ่ายสาม อื้อ เวลานี่ก็เนาะ พี่น้องเอามาเสริมหล่อหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอ่อ ตามที่เราบอกไว้หั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นรถเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นรถมือแปดหั้นนะ อืม <laughs> มันบ่แม่นมือสองเดะ เออ มันเป็นรถมือแปดพี่น้อง ก็เลย เอ่อ อ่ะ มาสร้างหน่อยหนึ่ง อืม เสริมหล่อให้ ตาก็บ่หุ่งพี่น้อง อืม แล้วก็อิหยังแหน่น้องมิตร
อ่าใส่เตอร์
เออ สเตอร์ ตา แล้วก็อิหยังอีก หลายอย่างเติบได้ เอากุญแจพี่น้อง เพราะว่าอั่นกุญแจเก่านะมันอยากหลุดอยากหลุดออกอยู่ <laughs> ขับไปขับมายันหลุดออกอยู่ ก็เลยเอามาเสริม เอาถ้าฟัง
สบายดีป่าลูก
อ่ะมาเบิ่งมาบอกอันป้าลุงดูราคามันเท่าใดบัดนี้
ราคารวมเฉลี่ยรวมเบิดนะตกอยู่เป็นเงินกีบห้าแสนเศร้าแปดพันกีบ
เงินบาท
เป็นเงินบาท เพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มสิบห้าพันลูกมีลูกมีสเตอร์
สิบห้าพันก็ตกอยู่อ่าห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาทหรือสี่สิบตกอยู่พันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
หนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าแม่นว่าดำหนึ่งพันหกร้อยบาทลงรวมเบิด
โอเค หนึ่งพันหกร้อยบาทก็เท่ากับว่า
เพราะว่าบางได้นะพันห้าร้อยหก
ก็เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยบาท เอา โอเค หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
แม่เจ็ดบาทสามบาทหนึ่งติว
อืม
เป็นหกร้อยเลย
มันจั่งสิอันนั้นแหน่พี่น้อง ตามันบ่หุ่งก็เลยมาใส่ตาแล้วก็
แม่เสริมหล่อไปเลย
เสริมหล่อหน่อยหนึ่ง
แต่ซูซีกับรถน้องน็อตเอางาม
แม่น
แต่ว่า
ก็มาเพิ่มความหล่อแล้วก็สิโอเคขึ้นแหน่บาดนี้เนาะ
เสริมความหล่อเสริมกระแจ
ก็สิเอาไปมอบให้เป็นทางการบาดนี้
เลยแม่
ตอนนั้นน่ะมอบ อ่า ก็คือเซอร์ไพรส์ให้เขาเขาก็สิตกใจบ่จักจักว่า
เลย
เอ้า มาถ่ายคลิปซื่อๆติก็คือเอาไปแล้วเขาสิว่านั่นเนาะ
แม่แม่
บ่ได้เว้ากับเขาเดะ
แม่และ
ออกมา ออกมาน่ะลุงก็บ่ได้เว้าเลยว่า เออ สิเอาไปอั่น อันนั้นก่อนเด้อ อืม
แต่ว่า
เขาสิตกใจดอก เอ้า เอามาถ่ายคลิปซื่อๆติแล้วปะ เอาไป เอา เอาไปคืนบ่เขาสิว่านะฮะเนาะ
แต่ว่ารถบ่หล่อแล้วมาเสริมหล่อ
แม่น
เสริมหล่อคือไพ่ตากับบ่มี
จัดไปสิ ไฟเลี้ยวเดะ
ไฟเลี้ยวบ่ไฟเลี้ยวอันซ้ายมันขาด
เออ ใส่แล้ว
ฮะ
เหลือแต่เท่านั้นบ่
ได้
โอเคใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง สิได้กลับแล้ว ก็สิไปมอบให้เพิ่นบาดนี้
เราจะซื้อใหม่เลยก็คือว่าอะไร
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท โอเค
เหลือสามบาท
<laughs> หนุ่มๆจานหาย มาแล้วโหลดขนาดอามาตา
ไปพี่น้อง
จัดไป
ได้มอบ
โตอ่ะลุกขึ้นรถลูก
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นรถ
ลุกขึ้นรอบมานี่ มาพอลูกผม
ไปเสริมมาเรียบร้อย
ลูกผมเสาะอันขึ้นรถ
เออขึ้นมึงดู
ขึ้นมึงลูก
กุญแจก็ได้ใหม่ได้นี่
อ่ะลูก
เห็นบ่
สองดอกเลยเนาะ
ลูกเอาขึ้นมาเลย
อ่ะขึ้นบ้างไหม อีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิอาร์ตได้จะคน
เอามาขึ้นลูก
<laughs> มันคนได้มันโมเมนต์กัน <laughs> เออ
เออมาขึ้นลูก
ขึ้นลูกละ
โอ้พอดี
ลองขึ้นบังดูลูกนะสิซ่อนไปได้จะคน
จะขึ้น
เพื่อนมาน้องแคน
เออ ไอแคนมาขึ้นมึงดูลูก
พี่ขึ้นทางหลังขึ้นลูกละ
ไปทางไหนเอื้อยนี่อืม
ขึ้นอีกคนหนึ่ง ให้มันครบ
อืมครบ
ตาบ่ได้เติมลมบ่
อ๋อลมแข็งอยู่ลุง
แข้งบ่นั่นนะ
โอ
อีพ่อไว้
้
อ๋อพอดีพอดีได้เลยนี่ สองสี่หา
ใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อแม่ก็ได้
ระวังหล่นล่มเด้อ
ที่อันพ่อใหญ่บอย เอารถมามอบให้แล้วผู้ขาก็ได้รับแล้วใน
เอาไปเสริมอันหล่อมาน้อยน้อยหนึ่งก็เลยมา มอบให้เพิ่นเป็นทางการจังหวะคืดย่านอยู่แบบอะไรเอามามอบให้มันถ่ายคลิปสื่อบ่เพิ่นเอาคืนไปเลยบ่
คือบ่เห็นบ่
<laughs>
โดย ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญ
อืม
เออ
พี่มายืนทางหน้าโลดพี่
ดู
เออหาแล้ว
ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยขนลุกเด้
ผู้ทุกคน
ดีใจบ่ลูก
ผู้ขาก็ดีมุกดีใจที่ได้รถ
ดีใจ
น้องแคนเอ้ย
ขี่
ดีใจบ่ลูกล่ะ
แม่มาพี่ลูก
ใหม่ บ่เคยได้แบบนี้จ้าเถื่อ
ยังเหลือแต่แม่แม่ขึ้นสิขึ้นทางใดบัดนี้
ทั้ง
อืม
ผู้อุดหนุน
บ่
แม่ขึ้นกระตา
หากส่วนมากบ่ค่อยได้ได้ไปนำกันเบิด
บอยทั้ง
แม่น
ต้องอยู่บ่
สาวบัวไลทั้ง
หัวแม่เอาลูกน้อย
น้องอ้ำขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้
โดย
อเอาให้หมู่เจ้าหั่งมีเป็นดีให้หมู่เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อทั้ง
สาธุ
เบิดสุขุสุคนนะสาธุ
โอเค
โอ้ดีใจเลยเนาะลูกเนาะ
อยู่ดีมีแฮ ง
น้องอ้ำที่ได้ขี่รถใหม่เนาะ
เหมือนแบบว่า สร้างครอบครัวให้ใหม่เลย
โดย
<laughs>
ได้เบิดทุกอย่าง
อืม
เพื่อนก็ได้ น้ำได้
หลายผู้หลายคนยังมาว่าห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำพูนพี่น้องพูนพูนไปโลด
โดย
ห้องน้ำสาธารณะนั่น
โดย
อนาคตนะเดี๋ยวให้ลูกเพิ่นใหญ่ซะก่อน ห้องน้ำห้องในหรืออิหยังก็ตามแต่ คันบัดอีกจักสองสามปีมันก็สิสบายขึ้นดอก บ่ให้เอาลงไปแช่น้ำ ฝนมันสิสาดอยู่บ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ
ศาสตร์กับไข่ดอกอัน
สาดกับทีนี้ลงมาอยู่ตารางเลย
<sighs>
ฮุบวัวลงมาเราเด้อมือแรกนะ
อย่าว่ามื้อแลงบ่ไล่ฮะละขึ้นไปฮุบห่านลงไปเร็ว ขึ้นไป
ฮุบเลยบ่
เออ
อ้าวจัดเต็มสนะ
แน่สร้างคือบ่ตัดออกซะตัวนั้นนะ
เอาออกซะ
หั่นน่ะ
ไม่อะนะฮุบเลยบ่
เออตัดออกโลดแหละ
แม่เลยเนาะ
เสียไว้เฮ็ดหยังอ่ะ
อย่าลืมตอกตะปูไว้หอยอ่ะ
โอ้ยเฮาก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจมื้อนี้ภารกิจเฮาก็ลุล่วงไปด้วยดีหลายๆอย่าง <laughs> ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมาอุ้ยโพดโพยังอีกอย่างหนึ่งพี่น้องยังอีกอ่าอืมแม่นหั้นแหละเฮ็ดไปโลดเสี่ยวเจ้าของยังแต่ไปอันจ่ายเงินพี่น้องจ่ายเงินค่าค่าอันไม้โอเคเนาะ
คือสิสำเร็จแล้วเนาะ
อืมเหลือแต่สิไปจ่ายค่าไม้สิให้น้องอำกับอ่าน้องบัวไลจัดการในส่วนตรงนี้หรือว่าปล่อยน้องอำไว้ว่ากับไผวะเอาเราสิไปจ่ายค่าไม้เด้พี่น้องไปเจออัน
ชอบอะไรก็ได้
ไปเจอกันอยู่ที่ฮะ
สองคนก็ได้
เออลงไปทำกันเนาะไปะไม่ได้จังสิขึ้นมาใหม่บ่
แม่ไปกับไปจ้ะไปกับน้องน้องตาบ่
ไปจ่ายอันค่าไม้นะเออไปกับน้องต้าก็ได้บินน่ะอยู่น้ำนางผมบ่
บินนางบ่มีมีแต่ข่อยส่งให้เจ้าหั่นแหละ
พี่น้องไปเจอกันอยู่ที่เฮือนเจหก
เจ้า
อืม <laughs> กูสั่งเด้
ไปแล้วเราจะผดพังเด้อเด้อ
ฮะ
เจ้าอะไรขยะเลือดเจ้าขึ้นหน่อยแท้
เออหั่นน่ะพี่น้องนะพากันขึ้นไปปัดเลยพี่น้องยังแต่ศาสตร์บ่บ่ไรยังแต่ศาสตร์เนาะ
ขาดแต่เพิ่นเอามาให้ได้สองผืนก็ก็สิขาดอยู่ก็ยังขาดอยู่
มื้อแลง
เขาบ่ต้องการปิดบ่ตรงนี้นะบ่อนนี้บ่อยากปิดบ่บ่อนนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเจหกพี่น้องเดี๋ยวสิไปจ่ายค่าไม้ก่อน
นั่นแหละยายหกอาจารย์
เอาบินมาเงินนายก
เออยายหกเด้อ
จดมือสาวแล้วยังก็ได้เบิด
เอ้า
พี่น้อง
ยายหก
แม่นอลีพี่น้องเอ๋ย
ใครใคร
เบิ่งแน่เฮือนอุตส่าห์งามๆคนเบิ่งว่า
มีแต่กินไปตอง
<laughs>
พระเจ้าใส่สื่อยายหก
เออ
บ่เป็นหยัง
ใส่ยา
ร้านกับหัว
เอามาเอามาแต่ใส่กระตา
เออ ล้านกะหัว
แต่ละ โอ้โหโอ้โห
อืม
บ่มีให้
ยายยังเอามัด
อืม
แล้ว
โอ้ยนางบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องนางมีลูกเขยเป็นฝรั่งพุ่นเด้อ
เออ
<laughs> เออ
ไม่ก็มีทุกชนิดไม่ ตีปะลุง
อ้ายสาขีด ลูกสละเมตตา
มันยุ่งมีบ่
มีแล้ว
มันยุ่งกับมี
ผู้หอยเสืออยู่เทิงผู้พูดทำเขาควาย
อืม อืม
เสือก็ควาย
งงงง
เท่าได้ก็ไม่นะยาย
เอ้าเจ้าไหลได้ได้สะ
บัวไล่ไล่ถือกยุ
น้องอ้ำไรถือกี่ดอก
ในฐานะที่เป็นคู่เนี่ยอย่าให้มันพลาดเด้อ
ขนาดเป็นคู่เด้อนี่ไร
อืม รวมเป็นเท่าใดอ้ำ
รวมจะลุม
เพิ่มบ่นี่
บ่เฮากับเฮามาทันได้ลบตัวนี้เด้
เท่าใด
อันลบไอ้ตัวเจ็ดสิบบาทกับผู้ดีห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
โอเค ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
พรีลบเลยเจ็ดสิบนะ
เดี๋ยวจบก่อน อืมก็อยู่นั่นแล้ว
เออ
เบิ่งดูพี่น้องสิบ่ว่าใหญ่หกในไหนเบิ่งดู
ตื่นมาขับมานี่คือหายไปในผูกับผู
แม่โตนี่ หายไปแน่
ผูให้อ้วน
หายไปแน่
<laughs> ยังอยากให้ไปทางนั้นอีก
มึงไงอ้วนไปต้องพูดอีกพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ววะคุณ นี่นี่น้อยนี่
เออก็คือมือน่ะได้มือล้านมือมาเอาเงินมาใหายมือน่ะได้หนึ่งล้านเหตุผล
อ้าวก็ว่าอยู่มือต่อมาก็คือมาหกแท้หกตัวนั้นก็หกตื่ม
เออ อืม
ขนาดขออัดไปกล้องไว้อีกสองสามมือมา
อ๋อภารกิจกำลังสิเสร็จสิ้นเลยพี่น้อง กำลังสิจ่ายเงินค่าไม้แล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อยห้องแม่ห้องครอบครัวลูกโคกพี่น้อง
จบเลย
อ๋อ จบ
ครบพี่น้อง
อืม ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
แม่
อืม ทำความสะอาดเดินเจ้าซะ <laughs> ถึงใจแหงร้านซะ
จ้างบัดนี้
เปลี่ยนชื่อยายหก
มามีแต่ไม้มีแต่ตอกเนาะ
มีก็ไปสั่งใหม่เนาะสั่งใหม่แล้วก็ซื้อใหม่
ยายหกซื้อใหม่โอ้ย
แม่ มาสั่งอีกบ่พอได้ซื้ออีก
โอ้
พอได้นั่งสละซื้อได้ซื้อดอก
<laughs> โอ้ย
คนมาตกแต่ร้านเลยนะ
อ๋อตัวมันสิแห้งเติบได้ดีนะ
โอ้บ่บ่มีมันไหลลง
มา
โอเคพี่น้องเอ้ย ขอบใจเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณพี่น้องลุงบอยแหละ
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ช่วยเหลือครอบครัวลูกโคกเนาะ <coughs> มีแต่สิเมื่ออ่านแล้ว
อุ้มมาได้แล้วลุง
อืม
ไปแล้วพี่น้อง
ท่านอยู่แล้ว ไปก็เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องคนไหลแล้วพี่น้อง
อืม
คุณบอตาเจ้าขนมใหม่
คนไหลนะ เอา
ไปเอาขนมมาสู่กิน สบายดีป่าลุงมาสิเอาขนมมาสู่กินเลยขนมมก
สิเมื่อแล้วนี่
ร้อยมีทงยางบ่